เบอเรตต้าชุดสว่านไฟฟ้าเจาะกระแทก แรงเจาะทะลุทุกงานช่าง ไม่ว่าจะงานปูนและอิฐงานไม้หรืองานเหล็ก ก็พร้อมกระแทก ด้วยกำลังไฟ 450 วัตต์ ความเร็วรอบสูงสุด 2,800 รอบต่อนาที แค่นี้ก็หมดปัญหางานช่าง ที่คุณทำได้เอง ลงมือได้เอง และใช้ได้เอง จะเจาะ จะซ่อม จะไขน็อตก็ทำได้อย่างอเนกประสงค์ คุณภาพเท่านี้ยังไม่พอหรอก เพราะของแถมที่เราให้ไปครบครันยิ่งกว่าถึง 105 ชิ้น ชุดสว่านเบอเรตต้ามีติดบ้านไว้ อุ่นใจไม่ต้องพึ่งช่าง วันนี้เพียงคุณซื้อเบอเรตต้าสว่านไฟฟ้าเจาะกระแทก พร้อมใช้ไปเลยทันทีกับของฟรีที่แถมให้อีก 105 ชิ้นในกระเป๋าอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นดอกสว่านเจาะไม้ปูนเหล็กจำนวน 15 ดอก ดอกไขควงและข้อต่ออีก 24 ชิ้น ค้อน 1 อัน คัตเตอร์ 1 อัน ไม้วัดระดับน้ำอีก 1 อัน คีมปากแหลม 1 อัน คีมปากเฉียง 1 อัน เทปพันสายไฟ 1 ม้วน พุกหลากขนาดอีก 60 ชิ้น ไม่เพียงเท่านั้นยังรับไปอีกกับสายยืดดอกสว่าน ทั้งหมดนี้คุณไม่ต้องจ่ายราคาแพง เพราะ MV Mall จัดให้ในราคา 1,190 บาท ส่งฟรี โปรโมชั่นพิเศษดีๆแบบนี้ ไม่มีไม่ได้แล้ว แอดไลน์ @mvmall และอีกหนึ่งช่องทางทางเว็บไซต์ mvmall.tv.